ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เจ้าหญิง เราจะทำการสุ่มตัวละครจากเว็บตูนของเรา เรื่อง เนเวอร์แลนด์ กับ ราสเบอร์รี่ในมายา เราจะให้พวกเขาและพวกเขาทำไมฝั่งซ้ายเหมือนตัวร้ายเลย มาใส่ชุดนะคะลำลองในวันสบายๆ แบบปุถุชนธรรมดา ที่ปกติพวกเขาไม่ค่อยได้ใส่ แต่ความพิเศษก็คือ ชุดที่พวกเขาใส่เนี่ย เราจะทำการสุ่มธีมชุดจากเจ้าหญิงทั้ง สิบสาม เรื่องค่ะ ถึงจะบอกว่าเป็นธีมชุดจากเจ้าหญิง แต่จะให้มีแต่ตัวละครหญิงล้วนๆก็ยังไงอยู่ เพราะหมายความว่าเราจะต้องวาดหมดครบทั้ง สิบสาม รูป ทั้ง สิบสาม รูปเลยนะ เราจะวาดแต่ผู้หญิงล้วนๆ ไม่มีผู้ชายเลย วาดเสร็จเราก็คงเปิดสำนักชีได้เลยค่ะ ดังนั้นเราก็จะวาดเป็นคู่ๆ เบิกตัวฝ่ายชายค่ะ อุ๊ย ฝั่งซ้ายเหมือนตัวร้ายจริงๆอ่ะ ดูพร้อมบวกมาก เหมือนเรากำลัง challenge เอาตัวละครมา fight กัน ไม่ไม่ไม่อย่าลืมอย่าลืม วันนี้เรามาในธีมเจ้าหญิงค่ะ โดยทั้งตัวละครผู้หญิงและผู้ชาย เราจะยึดธีมสีจากเจ้าหญิงเป็นหลักนะคะ นี่ก็คือรายนามทั้ง สิบสาม คู่ที่เราจับคู่ให้ และจะสุ่มวงล้อปกติไม่ได้ค่ะ เราจะทำการปั่นเป็ด <laughs> ไม่สิ เรียกว่าปล่อยเป็ดลงคลองดีกว่า เราจะสับสักสามครั้งนะคะ เอาละไม่ดีหรอ อยากให้ใครเป็นคู่แรก มาลุ้นกันค่ะ Let's go ฮาวเหรอ ฮาวเหรอ วิ เฮลอน เฮลอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งดักลาส เธอมาจากไหน <laughs> โอเค คู่แรก ทิ้งกับดักลาสนะคะ โอ้โห น้องดักลาส เป็ดตัวสุดท้ายกลายเป็นเป็ดตัวแรกซะงั้น ทิ้ง สาวน้อยจากเรื่องเนเวอร์แลนด์ เธอคือผู้สาวที่มีความสำคัญในเรื่อง แต่บทน้อยเหลือเกิน ใครเป็นแฟนคลับสาวน้อยคนนี้นะคะ น้องได้มีบทแล้วค่ะตอนนี้ ทิ้งเป็นสาวน้อยจอมจุนจ้าน ขี้แกล้ง คนที่เธอสนใจเธอจะรู้ใจเขาเป็นอย่างดี หรือเรียกว่ารู้ทันดีเนี่ย และมักจะทำอะไรที่คนอื่นคาดไม่ถึง แม้แต่คนใกล้ตัวเธอก็ตาม และเจ้าหนูเป็ดตัวสุดท้ายดักลาส แต่รอบนี้พลิกโผล่ได้เป็นเป็ดตัวแรก ล้อเล่นล้อเล่น ชื่อดักลาสสะกดแบบนี้นะคะ เจ้าหนูที่น่ารักและน่าเตะในเวลาเดียวกัน ดูจากรูปทุกคนน่าจะพอดูออกนะคะ ว่าเจ้าหนูนี่มีเหลี่ยมมากมายเหลือเกิน ดักลาสเป็นคนที่มีความใจสู้ที่เหลือล้น และทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองบรรลุเป้าหมาย สามารถไปดูวีรกรรมดักลาสได้ที่เว็บตูนเรื่องเนเวอร์แลนด์นะคะ คนอ่านน่าจะอยากกอดและหยิกในเวลาเดียวกัน <laughs> จริงๆค่ะจริงๆ น่าจะอยากหยิกมาก แบบอืม และคิดว่าทุกคนก็อาจจะรู้จากชื่อคลิปแล้วนะคะ ธีมชุดจากเจ้าหญิงที่ทั้งสองคนจะได้แต่งในคลิปนี้ก็คือ ตึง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  Snow White สุ่มด้วยธีม Snow White เราว่าเป็นบุญมากเลย เพราะว่าสีของ Snow White เนี่ยส่งให้สองคนนี้มากๆเลยค่ะ แบบมากๆ Snow White มีธีมสีเหลือง น้ำเงินแล้วก็แดงใช่ไหม แค่สีผมของทิ้งอะที่เป็นสีทองก็ได้สีเหลืองมาเต็มๆแล้วค่ะ บวกกับสีผมของดักลาสก็ดึงสีผมของ Snow White มา perfect perfect มาก เป็นคู่ธีมที่ลงตัวมากเลยค่ะ คิดว่านะ ตอนลงยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง มา มาร่างกันดีกว่าค่ะอ้อเนื่องจากสองคนนี้นะคะ คนนึงอ่ะก็มีหลายร่างหลายเวอร์ชันเหลือเกิน อีกคนนึงก็ไม่โตสักที <laughs> เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ทุกตัวละครเราจะวาดเป็นเวอร์ชั่นผู้ใหญ่นะคะ พิเศษเลย ทีเนี้ยเราจะได้เห็นดักลาสเวอร์ชั่นผู้ใหญ่กับเขาสักที จะว่าไปเรื่องราวของสองคนนี้ก็แอบคล้ายสโนไวท์ไม่ก็เจ้าหญิงนิทรานะเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยอ่านลองไปอ่านดูนะคะ สู้ชีวิตทุกคนค่ะ <laughs> ทรงนี้หรือทรงนี้หรือทรงนี้ดี แต่คิดไปคิดมาเราว่าเอามัดผมดีกว่า จะได้แสดงเอกลักษณ์ของทิ้งออกมาด้วย อืม เราว่า pose มันดูแบนไปอ่ะ อืม อาจจะเปลี่ยนท่า pose หน่อย เอาแบบนี้ กระโดดที่มาล่างเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเล่าคอนเซปต์นะคะ ขอทะเลาะกับชุดสักครู่ เรากำลังตะขิดตะขวงใจกับชุดทิ้งแล้วก็ดักลาส คนนึงก็ดูแบบผู้ใหญ่ไปอ่ะ อีกคนนึงก็ดูเด็กไป เอิมอ๋อ แล้วก็ตรัสรู้ค่ะ ว่าดิฉันเปลี่ยนชุดคุณผู้ชายดีกว่า ไหนๆก็กะให้ทิ้งใส่เป็นกระโปรงยีนละ งั้นก็ให้ดักลาสใส่เสื้อยีนสิ เออ ทำไมนึกไม่ถึงนะ เออ แบบนี้สิถึงเข้ากัน แล้วบ่นอะไรอยู่คนเดียว โอเค โอเค โอเคเลย พอใจเลยค่ะ กับลุคของทั้งสองคนในตอนนี้ มา มากลับมาที่คอนเซปต์ชุดค่ะ ชุดจะออกแนววินเทจวินเทจหน่อยค่ะ ด้วยความที่ว่า Snow White กับทิ้งเนี่ยมีคอนเซปต์ที่เหมือนกันค่ะ ก็คือจะออกแนวป่าธรรมชาติธรรมใจ เราก็เลยให้เป็นไปปิกนิกก็แล้วกัน พร้อมกับลาก เอ้ย จับมือหนุ่ม indoor ค่ะ ให้ออกไปสัมผัสธรรมชาติกับเขาบ้าง ชุดทิ้งจะเป็นแนวกึ่งๆวินเทจสบายๆ ส่วนดักลาสก็เป็นชุดที่ไม่ทางการมาก ให้เข้ากับชุดทิ้งค่ะ คราวที่แล้วที่วาดชุดลักชู หากรอบถูกใจยากใช่ไหม มา รอบนี้วาดเองเลย เราเอาลักษณะแอปเปิลที่เป็นจุดเด่นของ Snow White และทิ้งเขาเป็นผู้ใช่ไหมคะ เอกลักษณ์ของต้นไม้ดอกไม้ของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาใส่ลงไป แล้วก็เพิ่มความน่ารักของดาวและหัวใจพอกรุบกริบ ตัดเส้นทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ เออ ถูกใจคนวาดโอเคเลยค่ะ มาที่ขั้นตอนที่เราน่าจะชอบต้นๆ ก็คือลงเงาค่ะ ส่วนขั้นตอนอะไรชอบน้อยสุดเหรอ <laughs> วาดค่ะ เป็นนักวาดที่ชอบวาดน้อยสุด <laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบแบบนั้นนะ แต่น่าจะเป็นขั้นตอนที่ใช้พลังงานมากที่สุดค่ะ ต้องขุดพลังเยอะค่ะ แล้วก็กลัววาดออกมาไม่สวยด้วย แต่พอวาดเสร็จก็จะแบบ เออ เธอก็วาดได้นี่ กลัวอะไร <laughs> ตามจริงก็ชอบค่ะวาด แต่กลัว รูปนี้เราวาดโบไปหลายจุดมาก วาดไปกี่อันแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เธอมีโบอะไรตั้งแปดอัน <laughs> พอลงเงาเสร็จแล้วมองแล้วแช่มชื่นหัวใจ เปลี่ยนสีเส้นหน่อย มาเทสีเบจกัน อย่างที่เราบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าสีของดักลาสและทิ้งเนี่ย เข้ากับสีสโนไวท์มากเลย สีเหลืองของผมทิ้งก็ดึงความเด่นของสีเหลืองในสโนไวท์มาได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ ส่วนกระโปรงเราก็คิดตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะให้เป็นกระโปรงยีน แต่ที่เสื้อจะเป็นสีอะไรได้คะ ก็ต้องสีแดงสิ เห็นไหม บอกแล้วพอเหมาะพอเจาะ พอเทสีเบจทั้งหมดแล้วก็จะได้ ปิ้ง แบบนี้เลยค่ะ ตัวเสื้อของดักลาสเองเราก็ให้เป็นเสื้อยีนให้เข้าคู่กับทิ้ง ใช้โทนสีน้ำเงิน แดง เหลือง ออกมาอย่างที่คิดไว้เลยอะ คู่เนี้ยสีแบบพอเหมาะพอเจาะมาก จนกลัวแล้วค่ะว่าคู่หน้าจะได้สีแกง ถ้าฮูกินอะได้ทีมสีราพันเซลเนี่ย คิดหนักเลยนะ คิดหนักเลย ใครที่ไม่รู้จักหมอนี่ ไม่ต้องงงค่ะ แค่ดู character อะมันเข้าไหม ให้เข้าก่อน แค่คิดก็สงสารตัวเองแล้วค่ะ ว่าสุ่มได้จริงๆเลย เอาเงามา clipping mask สีเบจแล้วมา เริ่มลงสีกัน ยิ้มหน่อยหนุ่ม นานๆทีจะยิ้มแบบจริงใจกับเขาบ้าง โตมาแล้วหน้าตาคล้ายซินเลยอะแต่เราว่าจากหน้าและทรงผมดักลาสเลยนะ ดูสิ ดักลาสอาจจะผมฟูๆแหลมๆ เนี่ย ตามเล็บเลย เนื่องจากไฟล์ส่วนที่ลงสีตาและผมเสีย ก็เลยตัดภาพมาที่ลงสีเสร็จแล้วอะค่ะ เฮ้ยถามจริง คอมจะแกล้งเราทุกรอบที่เราลงสีตาเลยเหรอ หรือมันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย ตอนมาลงสีเราก็เพิ่งมาสังเกตค่ะ ว่าตาของสองคนเนี้ยสีเดียวกันเลย เอ๊ะ หรือว่ารู้อยู่แล้ว แต่พอไม่ได้ลงสีพวกเขานานก็เลยลืมหรือเปล่า ตามจริงเราตบตีกับการลงสีผมและเสื้อนานมากค่ะ หลังจากต่อสู้กับเทคนิคที่ตัวเองยังไม่ตรัสรู้อยู่นาน เราก็รู้แจ้งค่ะว่า จงใช้เทคนิคที่ตัวเองถนัดเถิด ส่วนเทคนิคอื่นคอยไปฝึกนอกรอบทีหลัง อย่ามาซ้ำแดงเดตอนนี้ มันเสียเวลา เสียเวลา <laughs> เราเสียเวลาไปเยอะจริงๆทุกคน มาใส่ texture ให้เสื้อ ให้ดูมีความเป็นยีน แล้วก็เก็บรายละเอียดเงาเพิ่มเติมค่ะ ต่อมารองเท้าแสนจะชิลของคุณชาย ส่วนมีแต่ออกเดทฮะ <laughs> ต่อไปนาฬิกาแดงแรงฤทธิ์ ไม่แดงไม่มีแรงเดินครับ เสื้อของทิงที่แดงไม่แพ้กัน ก็ใส่ลูกเล่นความเป็น glitter ลงไปค่ะ เพิ่มรายละเอียดหน่อย เสื้อดักลาสก็เหมือนกัน กากเพชรนิดนึง เก็บรายละเอียดแสงเงากางเกง กระโปรงทิ้งก็เก็บเงาตะเข็บ ใส่ texture ผ้ายีน ใส่ glitter หน่อย ใส่แสงผ้าจะได้ดูมีมิติพลิ้วมากขึ้นค่ะ แต่งระบายเสื้อ โบตะมุตะมิของสาวน้อย ก็ให้มีความเป็นหนังฟอกแล้วก็กาแล็กซี่หน่อยๆ เก็บรายละเอียดหลายๆส่วนก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จะเห็นว่าตรงกรอบที่เป็นโบอ่ะเราก็ลงสีไปแล้ว ถ้าถามว่าทำไม ไฟตรงนั้นเสียค่ะ <laughs> รอบเนี้ยไฟหายไฟเสียหลายจุดมากเลยค่ะ คอมฉันกินแอปเปิลอาบยาพิษไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขออภัยนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ชมทีละจุดทีหลังนะ มาที่น้องแอปเปิลพิษของเรา ลงสีน้องสนุกมาก ใส่ความวิ่งหน่อย เป็นแอปเปิลที่หลอกเด็กได้จริง ถ้าให้แอปเปิลวิบวับแบบนี้มา เป็นเราก็เอาค่ะ แต่เอาไปประดับบ้านนะคะ ไม่กล้ากิน กระจกวิเศษเอ๋ย จงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีเป็นกระจกที่ลงสีไปแล้วแบบอีกนิดอะก็จะแปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นกระจกเวอร์ชันพกพานะคะ รอบเนี้ยลงพวกสิ่งของแดงๆอะสนุกมากเลย ลงสีโบก็ชอบนะ ตบความเข้มออกหน่อยตรงเงา จะได้ดูมีมิติ เอ๊ะปลายคริสตัลหายไปไหนเนาะหาอยู่นานก็ไม่เจอ อ่ะ ใช้เป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วมาเก็บขอบกระจก เก็บเงาด้วย กระจกวิเศษของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นแล้วอยากเอาไปแปลงร่างจริงเลย ของชิ้นต่อมาตึกถล่มหรือจังก้า หลายคนอาจจะคิดว่าเกี่ยวอะไรกับสโนไวท์คะ ก็บอกเลยว่าไม่เกี่ยวค่ะ <laughs> แต่เป็นสิ่งของที่เกี่ยวกับหมอนี่ค่ะ ถ้าพูดถึงดักลาสก็ต้องอันนี้นี่แหละ เราก็เลยใส่เข้ามาค่ะ ใครอยากรู้ว่าเกี่ยวข้องยังไง ลองไปอ่านดูนะคะ แล้วคุณอาจจะไม่อยากเล่นเกมนี้อีกเลยค่ะ และของสำคัญแบบนี้ก็ต้องผูกโบค่ะ เพิ่มความรังมาเหลือให้โบดูแวววับด้วย ใส่ขอบสีเหลืองเพิ่มความฮารุฮารา ตบตรงเงาออกหน่อยให้ดูมีมิติ เห็นสีน้ำเงินเหลืองๆทองๆแบบนี้ทุกคนนึกถึงอะไรคะ เราจะนึกถึงโรงเรียนพระราชาเอดินเบิร์กค่ะ มีใครรู้จักไหมรู้จักไหม ผ่านมาเป็นสิบปีก็ number one ในใจเราค่ะ รู้สึกแก่นะ <laughs> ตบเงาโทนสีน้ำเงินเข้าไป เพื่อให้ดูกลมกลืนกับบรรยากาศโดยรอบค่ะ ไอเทมต่อมา คนที่เคยอ่านเรื่องเนเวอร์แลนด์แล้ว คิดว่าคืออะไรคะ ติ๊กตอก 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 มันก็คือกระดาษข่าวสารของดักลาสค่ะ ดักลาสเขาเป็นคนที่คอยรวบรวมข่าวสารค่ะ เราก็เลยใส่สิ่งนี้เข้ามาในรูป มาเก็บรายละเอียดของจุกจิกกัน หัวใจกุ๊กกิ๊กวิบวับของเรา ใส่ glitter ลงไป คัดแสงให้ดูวาววับ perfect แล้วก็ดวงต่อมา แล้วก็ดวงสุดท้าย ลงสีหัวใจสนุกมากเลยค่ะ เก็บแสงใบไม้ของทิ้งและลูกแก้ว เก็บแสงกรอบต่อ อืม รอบนี้ทำกรอบเองถูกใจมากค่ะ เอ๊ะ แล้วอีกสิบสองภาพ เราต้องวาดกรอบใหม่ทั้งหมดเลยเหรอ <laughs> ก็ได้ก็ได้ วาดแหละวาดแหละ เก็บรายละเอียดกระดุม นาฬิกา ตาพ่อหนุ่ม เบลอเงาบางส่วนที่ผิว เสื้อผ้าเราจะใส่ขอบสีหน่อยค่ะ แล้วก็เบลอ เพิ่มความวาววับของปากให้เหมือนไปกินข้าวมันไก่มา เอ้ยไม่ใช่ ทาลิปกลอสมาค่ะ แต่งตาทิ้ง โบแอปเปิลก็เพิ่มรายละเอียดแสงนิดนึง เสื้อให้ดูแวววาวคล้ายแอปเปิลแต่งแสงกระโปรง รอบนี้ยังไม่ได้ present รองเท้าเลย <laughs> จะขาดไปได้ไงล่ะรองเท้า พิเศษรอบนี้ทาเล็บสองสีด้วยนะ เราเคยไปเห็นเล็บสีนี้ใน Pinterest มาค่ะ ไล่โทนสีชมพูฟ้า น่ารักมากเลย ก็เลยอยากลงสีเล็บนี้มานานแล้วค่ะ เล็บมือด้วย ดักลาสก็อยากให้ทาเหมือนกันนะ แต่เกรงใจพ่อคุณ เอาเป็นสีธรรมชาติก็แล้วกันเนาะตะกร้าปิกนิกของสาวน้อย ไปปิกนิกก็กินแอปเปิลแบบไม่หั่นกัดกรวบเลย ทดสอบความแข็งแรงของฟันกระต่าย โรแมนติกมากๆ อันนี้น่ารักไหมคะสร้อยข้อเท้าแอปเปิลเราชอบมากเลย เพิ่มแสงบางส่วนของเส้นที่ตัด จะได้ดูมีหนักเบาค่ะ เพิ่มไฮไลท์ผมของพ่อหนุ่มหน่อย ยิ้มบ้างก็เวลาแบบนี้แหละ คัดแสงเสื้อผ้า กางเกงของดักลาสที่ต้องพับขึ้นมาหน่อย เป็นสไตล์ของเขา เพิ่มแสงปลายผม เก็บแสงที่ไม้กระดาษด้วย มาส่วนที่ยากกัน เราสามารถตั้งใจวาดรูปและละเมียดละไมกับมันได้ค่ะ แต่การเขียนหนังสือจรดตัวอักษรนี่สิที่สวยมันยากอะ่ะ เราว่ามันคนละศาสตร์กับการวาดรูปเลยค่ะ ไม่สามารถตั้งใจได้นานค่ะ หวังว่าทุกคนจะคิดว่ามันโอเคนะคะ เพิ่มขอบกับ glitter หน่อย ใส่ประกายลงไปค่ะ รูปนี้แยก channel สีนิดเดียว เสร็จแล้วค่ะ คนอื่นเขาอาจจะทัวร์บ้าน แต่เรามาทัวร์ภาพกันค่ะ โบอันนี้ไฟเสียเลยไม่เห็นตอนลงสีเลย เป็นโบแอปเปิลแล้วก็มงกุฎแวววับอยู่ข้างบน เป็นกรอบที่เราชอบมากเลยค่ะ เลื่อนลงมาหน่อยเป็นชื่อของทิ้งกับดักลาส โดยลายมือของเราเองค่ะ เป็นสีทองวาววับเราว่าก็โอเคนะ ตามกรอบก็จะประดับประดาไปด้วย หัวใจ ลูกแก้ว ดาว และพืชพันธุ์เหลี่ยมๆของทิ้งระยิบระยับ ส่วนนี่เป็นหินรูปดาวประหลาด เป็นกิมมิคจากในเรื่องเนเวอร์แลนด์ค่ะ หินนี้มีความเกี่ยวข้องกับสองคนนี้ เราก็เลยใส่มาด้วย ส่วนคนที่อ่านแล้วบอกว่า คืออะไรอะคะ ไปอ่านใหม่ค่ะ ป้ายห้อยอันเนี้ยเราก็ชอบนะ ซึ่งตรงเนี้ยไฟตอนลงสีมันเสียเหมือนกันค่ะ เสียดายอ่ะ เราชอบสีป้ายมากเลย ดูเป็น Snow White ดีค่ะ ทุกคนว่าไหม กระจกแม่มดน้อย ที่เห็นแล้วอยากชูขึ้นมาแปลงร่างเลย มาข้างล่างค่ะ ก็น่ารักไม่แพ้ข้างบนเลยนะ ขวดยาพิษน่ารักนุบนิบ มีแอปเปิลอาบยาพิษวิบวับ กระดาษขาวของดักลาสอ๋อ อย่าลืม gift set เกมตึกถล่มพุกโบอย่างดี พร้อมมอบให้คนที่คุณรัก มาที่ตัวเอกของภาพกัน twintail ที่เป็นเอกลักษณ์ของทิ้งกับรอยยิ้มของสาวน้อย ที่เราตั้งใจให้เป็นรอยยิ้มแบบ <laughs> รอยยิ้มของสาวน้อยที่หักเหลี่ยมและรู้ทันพ่อหนุ่มตลอด หรือจะบอกว่าพ่อหนุ่มตามเธอไม่ทันก็ได้ค่ะ เพราะจากที่เห็นในเรื่องทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ทิ้งพูดไว้เสมอ และดักลาสนานๆทีที่จะยิ้มที่ไม่ใช่ยิ้มแบบนี้ค่ะ หรือแบบนี้และแบบนี้ พวกเขามาในชุดธีมสีของ Snow White เสื้อ crop สีแดงสดที่เหมือนกับผลแอปเปิลกระโปรงยีนของทิ้งที่เข้าคู่กับเสื้อยีนของดักลาส ตะกร้าสานที่มาพร้อมกับแอปเปิลและของกินมากมายข้างใน ไม่แน่ว่าข้างในอาจจะมีกระจกวิเศษพกมาด้วยก็ได้ค่ะ ทิ้งอาจจะถามกระจกว่ากระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี แล้วดักลาสก็ตอบแทนขึ้นมาทันใดว่า
ฉันมั้ง
และการปิกนิกในสวนวันที่อากาศดีก็เงียบขึ้นมาทันใด กลับมาค่ะกลับมา รองเท้านะคะ เราอยากให้ดูสบายๆ ไม่เป็นทางการเกินไป และสร้อยข้อเท้าแอปเปิลน่ารักน่ารักก็ดูเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นเวอร์ชันใหม่ๆของพวกเขา จากภูตสาวและเด็กหนุ่มมาในชุดธีม Snow White ในวันปิกนิกสบายๆ ส่วนตัวเราได้วาดชุดธีมเจ้าหญิงแล้วก็ได้เห็นลุคใหม่ๆของตัวละครด้วย เราว่าสนุกดีค่ะ อีกอย่างได้วาดดักลาและทิ้งเวอร์ชันโตแล้วสักที พวกเขาได้โตกันแล้วเนาะ หากใครสนใจคอลเลกชันนี้สามารถไปซื้อได้ที่ Etsy ค่ะ สิ่งที่ได้จะเป็นภาพ พี เอ็น จี เหมาะนำไปตกแต่งใน Good Note ค่ะ หรือจะใช้เป็นภาพพักหน้าจอก็เก๋ดีนะ ไม่สามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะ อี พี ต่อไปจะสุ่มได้ใครและธีมเจ้าหญิงเรื่องไหน รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย